สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันก่อนนะครับแจ้งมาอยู่นะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอานะครับ พาไปเลาะเบิ่งกันนะพี่น้องครับ ในห้างเวียดนามมันซื้องัวซื้อควายนะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ สองหมื่นสองพันเมืองนะครับสูงประมาณร้อย สามสิบนะครับตัวผู้นะครับตัวผู้สูงประมาณร้อยสามสิบนะ เศร้าสองกับขายมันมือนะครับ นะครับก็ ถือว่าอ้วนอยู่แต่ว่าบ่อ้วนปานใดนะครับ ตัวบางหน่อยนึงนะครับ นะครับราคานะครับมื้อนี้เวียดนามซื้อราคาสองนะครับ สองหมื่นสอง สองหมื่นห้านะครับประมาณนี้นะครับ ราคาหลักสองหมื่นนะครับ เอาราคานะครับ สองหมื่นนะครับสองหมื่นน้อยๆนะครับเวียดนามกำลังต่ออยู่ในห้างเวียดกำลังต่ออยู่นะครับ ในห้างเวียดกำลังต่ออยู่นะครับ นี่ก็สองหมื่น สาวสี่นะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะ ตัวผู้แต่ว่าบ่อ้วนปานใดนะครับ เอานะครับในห้างกำลังต่อราคาอยู่นะครับ ครับ ไฟ ไฟพร้อมนะครับ หมื่นกว่าบาท ครับ ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ควายตัวเมียนะครับ ครับหมื่นกว่าบาทครับ ราคานะครับช่วงนี้นะครับ หมื่นหมื่นห้านะครับ เพิ่ <coughs> นเปิดมาหมื่นห้านะครับ เอ่อคอก ที แอล ตัวที่เจ็ดนะครับ อันนี้นะครับ ครับควายใส่ใหญ่ๆนะครับใส่ใหญ่ๆกับเวียดนามก็ตึงนะครับ ครับ เวียดนามตึงนะวันนี้นะครับ ซื้อแต่ควายใส่สองหมื่นครับ นะครับใส่หกหมื่นขึ้นนี่นะครับตึงนะครับว่า นะครับ ใส่ใหญ่ๆใส่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ นะครับใส่แบบนี้นะครับหกหมื่นนะครับ ราคาหกหมื่นกว่านะครับ เวียดนาม บ่ค่อยยุ่งนะครับเวียดนามนะครับซื้อแต่สองหมื่นนะครับใส่สองหมื่นนะครับ อ่ะได้กันไหมนะครับ อืมครับ
ขาดอยู่พันหนึ่ง มันป๋าซื้อให้แปดพันห้าก็สิอยู่โตพอดี
ต่อไฟแม่อยู่ไฟแม่อ้วนๆนะครับ
ขายออกไป เขาให้สามหมื่นเจ้าเจ้า ขาดเตือน ขาดเตือนเลยขาดเตือนเลยเพราะว่าตัวนี้
แม่อ้วนๆมันเปิดเปิดสามหมื่นนะ หางเวียดกำลังต่ออยู่นะครับ เวียดนามให้สองหมื่นกว่านะครับในห่าง ราคาสองหมื่นกว่า อ้วนๆนะครับยังไง ในห่างเหนือสื่อนะครับ หมื่นกว่าบาท ไซส์นี้นะครับ ไซส์หมื่น ได้แล้วนะหมื่นเจ็ดครับ สูงประมาณร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวก ร้อยยี่สิบเจ็ดครับหมื่นเจ็ดนะครับ อ้วนอยู่เนี่ยครับ ได้กันมั้ง เวียดนามได้อีกแล้วครับ ได้กันจะบาทนะ ต่อกันโดนโดนต่อกันเป็นเกือบยี่สิบนาทีแล้วตัวนี้นะครับ เป็นไห่กันเท่าไหร่ ได้กันมา ในห้อยมันเปิดมา ลองขาย สามหก สองหมื่นหกพันครับ วันนี้รับจบอยู่นะครับ ได้แล้วครับ สามหมื่นหนึ่งพันครับ อ้วนๆสูงร้อยสามห้านะครับแม่หมันอ้วนๆสูงร้อยสามห้าสามหมื่นหนึ่งพันครับ ครับ พีหกครับ ครับเบิ่งเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ ขายรุ่นรุ่นนี้ครับ <coughs> นะครับได้ขายสามหมื่นนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามห้าร้อยสามสิบร้อยสามห้าอ้วนๆนะครับ ราคานี่นะพี่น้องครับ เวียดนามซื้อสามหมื่นหนึ่งพันนะครับ สองหมื่นแปดพันนะ ครับ สองหมื่นสาม ครับสองตัวห้าหมื่นสามหมื่นป๋าเพิ่งเปิดราคามากนะครับ สูงร้อยสามห้านะครับ
Mua bán mình nắm mấy bên miếng ai mua tiền nó lo họ bạn cái chủ này ai mua chủ này nó mua đi cần đi.
ครับอ้วน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เวียดนามให้หมื่นแปด สองตัวห้าหมื่นสาม ตัวละสองหมื่นเลยนะสองหมื่นตัว สาวเป็ด
ครับเอาที่ท่านไหนรู้ครับเจ้าของรถ อาทะเบียนไว้ไม่ห้อยหีบ เก้าเจ็ดเก้าละเห็นไหมครับ
อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันขายเลยนะ
เอาเจ้ารถอยู่ท่านไหนครับ
ครับ
เอาได้ยินประกาศแล้วครับไปขยับรถจะเข้าเลยนะ
อ่าเวียดให้หมื่นแปดนะครับ
บอยไม่หอยหีบ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าละเอียด ขับมาอย่างนี้แล้วครับไปเคลื่อนอะไรคนจะเข้าเลยนะ ขับไปรอถ่ารถแล้วครับ
ได้ไม่ได้เอาเปล่าครับ สองหมื่นหนึ่งพัน